นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อหยุดยั้งความเสื่อมจากกระบวนการแก่ชรา คิดค้นโดยทีมแพทย์มากประสบการณ์ในด้านชะลอวัย ได้รับการรับรองประสิทธิผลจากสถาบันวิจัยชั้นนำ LifeLength ประเทศสเปน ผลิตภัณฑ์ของไทยที่มีมาตรฐานระดับสากล กับ Bwell24 จาก Medileen
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ ยุ่งที่สุดเนี่ยก็คือการดูแลลูกนี่แหละค่ะ แต่เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการดูแลตัวเอง เพื่อให้เราแข็งแรงได้อยู่กับเขาไปนานๆ
Businessman นะครับในหนึ่งวันมีเรื่องที่ต้องให้คิดเยอะมากอาจจะต้องเจอผู้คนที่มากมาย ต้องตอบอีเมล ต้องนำการประชุมนะครับ ผมได้อ่านบทความหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าคนเรามีความเครียดสะสม เราจะมีโอกาสแก่กว่าคนทั่วไปเนี่ยถึง 10 ปีทีเดียว
เป็นนางแบบและอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ต้องใช้ผิวและหน้าตาในการทำงาน อะไรที่ไม่เลิศขอไม่เสียเวลาลองดีกว่า เพราะกลัวค่ะ
สำหรับคุณแม่อย่างอุ้ม ส่วนตัวค่อนข้างพิถีพิถันในการเลือก บำรุงทั้งทีเนี่ยก็ต้องบำรุงให้ลึกถึงระดับเซลล์
ดังนั้นสิ่งที่ผมเลือกต้องตอบโจทย์ครับ ทั้งความปลอดภัย ความง่ายในการใช้ชีวิตไม่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ผมเลือกแล้วคือ Bwell 24 เพราะผ่านแลบระดับ global standard ในเรื่องของ anti aging ครับ
Bwell 24 เป็นผลงานของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ชะลอวัยโดยตรง คิดค้นขึ้นมา ไม่เชื่อก็ลองซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆดูสิคะ
จริงๆ แล้วการดูแลตัวเองมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย แค่วันละ 2 เม็ดจบ ถ้าเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ที่โรงเรียนเขาไม่ได้เรียกคุณแม่แล้วนะคะ เขาเรียกพี่สาวค่ะ
ถ้าดูแลตัวเองได้เร็วจะยิ่งดี สตาร์ทก่อนชนะก่อนนะคะ กลัวเริ่มช้าแล้วไม่ทัน
ไม่ว่าคุณจะไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน
Bwell 24
พร้อมที่จะดูแลรักษาความอ่อนเยาว์ให้อยู่กับคุณนานที่สุด
Bwell 24
จาก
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 เม
เมดิ
Medileen
ดิลีน
ลีน